โอ้กินหมดเกลี้ยงเลยอร่อยไหม
อืม
อ่าอร่อย แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อเนี่ย
อืม
วันนี้มีแผนจะไปไหนวันเนี้ย นะ
วันนี้ไปสนามบินนะ
เออไปสนามบินนะตอน11 โมงนะ แต่ตอนนี้กี่โมงแล้ว
อ๋อนี่โมง
อืม
11 โมง
11 โมงเดี๋ยวรอกันนะ11 โมงแล้วเดี๋ยวไปด้วยกัน ดูสนามบินเขาทำใหม่
นั่นนะก็กว้าง
เขาทำใหม่ตั้งสองสามชั้นเนี่ย เดี๋ยวพาไปเที่ยว นะเดี๋ยวรอหลานๆแต่งตัวก่อนนะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวไปด้วยกัน โอเค อิ่มยังเนี่ย
อิ่ม
เก็บแล้วนะ โอเค เก่งมาก